อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งห้องครูดาทุกคนเลยค่ะ พบกับครูดานะคะกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยของดินหินทราย และในวันนี้นะคะครูดาจะพาเด็กๆนะคะ ไปสำรวจใต้ดินกันค่ะว่าใต้ดินเนี่ยมีสัตว์อะไรอาศัยอยู่นั่นเองนะคะใช่แล้วเด็กๆ วันนี้เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินกันนะคะ ว่ามีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะคะ ที่อาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ พร้อมกันแล้วยังถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจใต้ดินกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะมาเร็ว อ่ะเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง สัตว์ชนิดแรกเลยนะคะก็คือไส้เดือนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าไส้เดือนนะคะ สัตว์ชนิดต่อไปที่อาศัยอยู่ใต้ดินนั่นก็คือเจ้าปลวกนะคะ นี่คือหน้าตาของปลวกค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปที่อาศัยอยู่ใต้ดินก็คือมดนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปที่อาศัยอยู่ใต้ดินนั่นก็คือ งูนั่นเองค่ะ งูก็อาศัยอยู่ใต้ดินนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินก็คือเจ้าแมลงช้างนะคะ นักเรียนเคยเห็นแมลงช้างไหมคะ นี่ก็คือหน้าตาของแมลงช้างนั่นเองค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ที่อาศัยอยู่ใต้ดินก็คือกิ้งกือค่ะ และสัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ที่อาศัยอยู่ใต้ดินก็คือตะขาบค่ะ และก็สัตว์ชนิดต่อไปที่อาศัยอยู่ใต้ดินนั่นก็คือหนอนด้วงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือบรรดาสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ เพราะใต้ดินเนี่ยเป็นแหล่งอาหารและแหล่งที่อยู่ของสัตว์จำพวกนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสัตว์ที่อยู่ใต้ดินแล้วใช่ไหมคะครูดาก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ครูดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย